สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองดำเนินรายการโดยอั๋นอำเภอแกลง เรามาศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และงานศิลปะผ่านวัตถุมงคลร่วมกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่ 75 ตอนที่ชื่อว่าพระเครื่องเมืองแกลงขอนำเสนอเหรียญ 8 เหลี่ยม วัดห้วงหิน จังหวัดระยอง จากภาพที่ท่านเห็นครับ เป็นลักษณะด้านหน้าและด้านหลังของวัตถุมงคลชิ้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของวัตถุมงคลชิ้นนี้กันครับ จากภาพด้านหน้าครับเป็นรูปพระพุทธเจ้า และมีข้อความระบุว่าที่ระลึกสร้างอุโบสถ วัดห้วงหินตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยอง พุทธศักราช 2541 พลิกไปด้านหลังครับเป็นรูปหลวงปู่ฤาษีที่มาของข้อมูลนี้ครับจากหนังสือ 100 วัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทย สามารถติดตามชมรายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัวได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ